โรงพยาบาล ไอ ดี แอล ดึงหน้าลึกถึงชั้น สแมช โดยศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทาง
สวัสดีครับ ผมภูมิแก้วฟ้าเจริญครับ พิธีกรภาคสนามในรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นที่ หก ครับผม ตอนนี้คุณอยู่ในรอบ สามสิบหก คนสุดท้ายกับโจทย์เพลงยามอกหัก โอ้โห ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเนี่ยจะมีประสบการณ์การอกหัก หรือเตรียมตัวกันมายังไงบ้าง เดี๋ยวผมภูมิแก้วฟ้าเจริญจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับพวกเขาเลยครับ วันนี้ยามอกหัก เตรียมตัวอกหักมายังไงบ้าง
หนูจะบอกว่าแนวอกหักของหนูจะไม่ใช่แนวอกหักแบบทั่วไปจะเป็นแนวอกหักแบบใหม่
ยังไงอกหักแบบใหม่ยังไง
เป็นการอกหักที่แบบว่าเราควรที่จะเห็นค่าตัวเองใส่ใจตัวเองมากกว่าคนที่เขาไม่เห็นค่าในความรักของเรา
อืมจำไว้นะจำไว้จำไว้ ยามอกหักนี่เป็นถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายของเราไหม
ก็ท้าทายอยู่ครับเพราะว่าก็ไม่เคยอกหักด้วยใช่
เราไม่เคยอกหักแต่เราเคยไปหักอกคนอื่นไหมอะ
อุ้ย ก็ ไม่เคยนะคะ
เตรียมตัวมานานไหม
อ๋อเป็นเดือนเลยค่ะ
เป็นเดือนเลย
ใช่
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ไปหักอกคนอื่นเอ้ย
เฮ้ยยังไงยังไงล่ะเนี่ยอย่างนี้ต้องเล่าแล้ว มาเป็นล้อเล่นล้อเล่น
ใช่ล้อเล่น
แอนฟิลรอบนี้เรามีไม้เด็ดอะไรมามัดใจทุกคน
ก็คิดท่าเต้นไว้ครับ
เฮ้ยยังไง
ต้องรอดูในรายการ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนรอดูเลยทุกคนพร้อมพร้อมเออไป เตรียมตัวมายังไงบ้าง
หนูก็ด้วยความที่ได้เพลงยากนิดนึงค่ะก็เลยต้องซ้อมต้องซ้อมหนักด้วย
ยากนิดนึง
ใช่ค่ะยากนิดนึง
นิดนึงแสดงว่ามันไม่ได้ยากเกินความสามารถของปูเปรี้ยวแน่นอน นี่โอ้โหคุณผู้ชมทางบ้านนี่เกาะทีวีรอดูปูเปรี้ยวแล้วตอนนี้ผมอยู่กับผู้เข้าแข่งขันที่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของสายนี้เรามีไม้เด็ดอะไรไหม
ก็คิดว่าเป็นพี่ใหญ่สุดก็จะเข้าถึงอารมณ์เพลงได้มากกว่าน้องๆไหมไม่รู้เหมือนกันแต่จะแบบได้เปรียบน้องๆไหมจริงคิดว่าไม่นะคะเพราะว่าเท่าที่ฟังน้องๆร้องมาคือทุกคนร้องดีมากเลยค่ะอยากให้ติดตามทุกคนเลยแล้วก็คิดว่ายามอกหักนี่สนุกแน่ๆ
สนุกแน่นอน
ผู้เข้าแข่งขันจากโจทย์เพลงยามอกหักท่านใดคือสองคนที่ได้ไปต่อในรอบ semi-final มาร่วมลุ้นไปพร้อมกัน
และเราจะมาถึงผู้แข่งขันขั้นแรกของสายโจทย์เพลงนี้กันเลยครับเธอเป็นนักกายอุปกรณ์ครับที่ขอเวลามาทำตามความฝันของตัวเองครับในรอบที่แล้วเธอวาดลวดลายไว้ได้ยอดเยี่ยมมากกับเพลงรักปักใจนั่นก็คือคุณบีมนั่นเองครับวันนี้ครับเธอจะมาบทเพลงที่จะถ่ายทอดความอกหักได้แบบเจ็บสุดๆเลยครับนั่นก็คือเพลงมารหัวใจนั่นเองครับ
คุณบีมกับเพลงรักปักใจ
พอประกาศว่าได้เข้าบุ๊กก็คือ ตกใจมากแบบช็อกไปแป๊บนึงแล้วเพื่อนข้างๆก็สะกิดแบบเฮ้ยแกเข้ารอบแกรีบขึ้นบนเวทีเร็วมันช็อกไปหมดเลยแล้วก็โอเคฉันเข้ารอบแล้วก็ก็ดีใจมากค่ะ ก็อยากบอกแม่มากเลยค่ะเพราะว่าแม่ก็คอยเหมือนให้กำลังใจแล้วก็คอยแบบสนับสนุนให้เรามารายการนี้เนาะแม่ก็ดีใจยิ่งกว่าลูกอีกค่ะ แม่วันนั้นพูดว่า ดีใจด้วยนะแล้วก็อย่าเพิ่งดีใจเกินไปรอบต่อไปยังมีต้องฝึกซ้อมให้มากกว่าเดิมค่ะแล้วก็เตรียมการบ้านให้ดีขึ้น ตอนที่ประกาศเนี่ยดีใจมากแต่พอกลับมาเนี่ยก็กังวลเรื่องหนึ่งคือเราได้เพลงเป็นยามอกหักเนาะซึ่งเราอ่ะชอบเพลงเร็วเพลง happy มีความสุขฟังสบายๆอย่างเงี้ยเพลงที่ใช้อารมณ์เพลงเยอะๆเช่นเพลงอกหักเนี่ยจะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ร้องเท่าไหร่ ยากมากเลยเพราะตอนนี้ ตอนนี้คือไม่มีเลยค่ะไม่มีความรักค่ะแล้วก็ไม่ได้มีอกหักไม่ได้มีอะไรก็คือแบบว่ารู้สึกยากเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะจะทำยังไงให้เราสื่อออกมาก็เลยต้องไปทำการบ้านเรื่องเพลงอะเยอะมาก สิ่งที่มั่นใจก็คือรอบเนี้ยเราเปลี่ยนแนวเลยค่ะเปลี่ยนจากรอบแรกรอบแรกหนูใช้เพลงแบบสดใสอารมณ์ดีเนาะรอบนี้เนี่ยมาเพลงมารหัวใจเปลี่ยน อีกแนวหนึ่งแต่ว่าเป็นแนวที่หนูก็ชอบฟังเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าเสียงเราอะเหมาะกับแนวนี้อ่าเพราะว่าอาจจะไม่ได้ไปสู้เรื่องพลังเสียงมากมายแต่ว่าเราใช้เทคนิค เสียงของเราในการร้องแล้วเข้าปากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าคนฟังน่าจะชอบเหมือนที่หนูชอบค่ะ
สิ่ง เดียวที่ปรารถนา คือรักของข้า รักยิ่งสิ่งใด กลับมีมารผ่านหัวใจ เอารักข้าไป ช้ำใจสุดทน บาปกรรม ก่อนทำชะไหน จึงย้อนนำให้ รักเราอับจน ต้องสูญเสียให้ช้ำทน รักอายสร้างคน เป็นมารหัวใจ สาบแล้วรักเพียงชาตินี้ขอมีรักเดียวมีปองคงเกี่ยวรักใหม่ ทำบุญ กรวดน้ำไปให้เกิดเป็นคนชาติใด อย่าให้เสียน้ำตา ชาติเดียว ที่ต้องมารัง มารรักเป็นกลางขวางในอุรา ต้องสูญเสียเสียน้ำตา ชาตินี้เกิดมา มีมารหัวใจ สาบแล้วรักเพียงชาตินี้ขอมีรักเดียวมีปองของเกี่ยวรักใหม่ ทำบุญ กรวดน้ำไปให้เกิดเป็นคนชาติใด อย่าให้เสียน้ำตา ชาติเดียว ที่ต้องมารัง มารรักเป็นกลางขวางในอุรา ต้องสูญเสียเสียน้ำตา ชาตินี้เกิดมา มีมารหัวใจ
คุณบี โอ้โห
สวัสดีค่ะ
แม่ลุคใหม่นะวันนี้
ค่ะ
สีผมด้วยใช่ไหมสีผม
นิดนึงค่ะ
แฟชั่นแน่
ครั้งที่แล้วมาในแบบสนุกสนานเลยรักปักใจมาครั้งนี้ชอกช้ำเลยเป็นไงบ้างครับโชว์วันนี้
โอ้โหวันนี้รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนแนวจากเดิมเยอะมากๆเลยค่ะก็ซ้อมเพลงเยอะมากแล้วก็ฝึกแบบเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์เพลงเนี่ยก็เยอะมากเหมือนกันค่ะ
อ๋อต้องไปลองอกหักในชีวิตจริงอะไรอย่างนี้บ้างไหม
อ๋อก็ไม่ต้องขนาดนั้นค่ะ
แต่ถ่ายทอดออกมาได้ดีจริงๆ
ใช่ครับผม
เอาเดี๋ยวเรามาฟังความเห็นของคณะกรรมการกันเลยดีกว่าเริ่มต้นจากครูใหญ่เลยฮะแม่เมาฮะ
ค่ะดีนะคะเขาถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงที่เสียใจคุณก็ไม่ได้กระแทกกระทันในการร้องเข้าใจใส่อารมณ์แบบมันเสียใจจริงๆชอบลมหายใจดีนะคะไม่ได้มีขาดมีห่วงร้องเพลงดีมากค่ะ
ขอบคุณแม่เมาครับพี่โจล่ะครับ
ดีมากนะครับคำสะอาดทุกคำนะครับนิดเดียวมือใช้เยอะเกินไป มันตีความทุกคำไม่ได้การที่บอกทุกคำเนี่ยมันทำให้เพลงแบบความน่าสนใจมันโดนมันโดนมันโดนบั่นทอนไปด้วยลีลาท่ามืออะความรู้สึกของอารมณ์ของความเศร้าจริงมันควรจะใช้อะไรเป็นส่วนประกอบที่มากกว่ามือเงี้ยมันจะทำให้น่าสนใจนะครับเพราะเสียงดีมากครับ
ขอบคุณพี่โจครับ
พี่กบครับ
ค่ะสำหรับกบเองนะกบว่าในเรื่องของการสื่อสารดีมากอารมณ์ข้างในความรู้สึกทำได้น้ำหนักดีคือมันจะไม่มีอาการของการกระแทกกระทันใส่อารมณ์คือมันเป็นอารมณ์ที่ออกมาจากข้างในแล้วก็ในเรื่องของคำร้องเนื้อร้องเนี่ยมันช่วยดึงอารมณ์กันออกมาได้ดีมากๆนะคะนอกนั้นพี่กบไม่ว่าอะไรพี่พี่กบรู้สึกว่าเอ้ยเปิดมาคนแรกของวันนี้ น่ากลัวมาก
โอ้โหขอบคุณพี่กบครับ
เชิญครับกันครับ
ผมว่าผมเจอม้ามืดของซีซั่นนี้แล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
คือที่ใช้คำนี้เพราะว่าคุณทำให้เราเห็นได้เลยว่าศักยภาพในการร้องของบีมเนี่ยมันมันดีกว่าออดิชั่นชัดเจนมากๆหนึ่งคือด้วยเพลงช้าสองคือด้วยการขยี้อารมณ์ของความอกหักของความบาดใจลึกๆคุณทำให้เพลงนี้มันมันมันมีมิติมากขึ้นแล้วก็แล้วก็คุณเด้งออกมาจากแบบเฮ้ยบีมคือใครอ่ะอ๋อวันนี้จำได้แล้วว่าบีมคือบีมคนนี้นี่เอง
โอ้โห
ขอบคุณกันนะอ้าวเรียกได้ว่าทุกคนก็ค่อนข้างจะชื่นชอบกับโชว์ชุดนี้ของคุณ
ใช่
ตอนนี้ถึงช่วงเวลาสำคัญฮะ
ใช่ครับเป็นกติกาพิเศษในรอบนี้ครับคุณบีมครับคณะกรรมการมีคะแนนอยู่คนละหนึ่งร้อยคะแนนรวมเป็นสี่ร้อยคะแนนครับคุณบีมสามารถขอเปิดคะแนนจากคณะกรรมการท่านใดก็ได้หนึ่งท่านครับอยากเปิดคะแนนของคณะกรรมการท่านใดครับ
จริงตอนแรกหนูแอบคิดมาว่าจะเปิดท่านไหนดีใช่ไหมคะ แล้วก็พอคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นพี่ใหญ่สุดในกลุ่มก็เลย คิดว่าอยากจะเปิดจากแม่เมาค่ะ
โอ้ยขอเปิดดูคะแนนครูใหญ่เลยนะ ดูสิว่าหนึ่งร้อยคะแนนแม่เมามอบให้คุณบีมเท่าไหร่ครับ คนแรกที่จะกดดันหน่อยนะ
เป็นสารตั้งต้นเลย
และนี่คือการเซตมาตรฐานของสายนี้เลย
แล้วทำได้ดีซะด้วยสิ
เดี๋ยวมาดูเลยว่าจากหนึ่งร้อยคะแนนแม่เมามาไปคุณบีมเท่าไหร่ครับ เก้าสิบสี่คะแนน
เอาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เริ่มมาก็สูงเลย
เริ่มมาก็สูงเลย
เริ่มมาก็สูงเลยนะเป็นไงบ้างครับ
โหยังไม่หายตื่นเต้นเลยค่ะ
ตอนนี้เราตื่นเต้นข้างหลังเริ่มกดดันแล้วเริ่มคนแรกมาเก้าสิบสี่ที่ข้างหลังเริ่มเหนื่อยแล้วนะ
แต่สบายๆครับเพราะว่าเรายังต้องลุ้นกันต่อนี่เป็นการเปิดคะแนนเพียงแค่ขั้นเดียวเท่านั้นครับ
และเดี๋ยวเรามีเพลงอกหักช้ำชอกให้ฟังอีกเยอะมากในคืนนี้นะแต่ตอนนี้พักสักครู่ครับแล้วกลับมาเจอกันกับ TheGoldenSong เวทีเพลงเพราะซีซั่นหก